อาชิ
กะสินี่คัก
อาชิทำไมลูก
ย้านตั่วเนาะ
ร้องไห้ทำไม
สวัสดีครับ น้องอาชิ ไปหาพี่นู่นไป ไปไปหาพี่ไปไปขี่รถไป
ส่งนมให้น้องแหน่
โอ
ยายก็
้
กินข้าวง่ายไป
กินแล้ว
ได้ไอ้ไอ้ได้อันหยังกิน
นี่เด้ถอนแมงถอนเมิง
อืม
นะ
ผมก็บ่หวีแหล้วเนาะนี่เนาะ
เออบ่ต้องหวีมันละมันบ่เป็นธรรมชาติ
เอามันจั่งซี้บ่
เออจังสิเอาหวีก่อนก็ได้สัตว์
บ่มันอยู่เทิงหัวหยองหัวฟูแหล้วเนาะความตื่นเนาะ
อืมเดี๋ยวขออนุญาตปิดพัดลมแป๊บหนึ่งนะ มันดัง
เสียงรถไถก็มาพอดี
อืม สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายน้องอาชิสวัสดีค่ะ
คุณยายน้องอาชิได้ยินแต่อั่นแม่น้องอาชิบอกว่า ยายฝันแล้วดิเพิ่นฝันได้สามโตพุ่นน่ะเพิ่นไปนอนบ้านลูกไผ่ว่าซั่น
แม่นอยู่
ไปจังไหนมาจังไหนคือได้ไปนอนบ้านลูกไผ่ค่ะคุณยาย
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
จ้า
อืม
ไปเที่ยว
เที่ยวสงกรานต์นี่บ่จ้ะ
เที่ยวสงกรานต์
อืม
อืม
ก็เลยไปนอนบ้านเขาซั้นเดะก็เลยฝัน
โอ้แต่ว่าถ้าฝันนี่
เป็นคนฝันคิ้วบ่ค่ะแต่ใดแต่ไรนี่มานี่
แต่กี้ก็คิ้วอยู่
อืม
จำได้บ่งวดใดที่ว่าถูกแบบจำได้แม่นเลย
งวดนี้น่ะจำขึ้นใจเลยแหม
จำขึ้นใจเลย
งวดนี้น่ะมันสามตัว
สามตัว
ป๊าด
จ้ะ
อ่า เช้าวันหวยออกเด้อค่ะคุณผู้ชม
วันที่สิบสองวันวันที่สิบสอง
ฝันวันที่สิบสองเมษายนหกแปดเนาะฝัน
อืม
นั่นแหละ
คืนวันที่สิบสองเมื่อนี่วันที่สิบหกแล้ว
เออ
มือ
ก็เลยจำ
รวยมือรุ่นเลย
จำมาแต่มื้อนั้นล่ะ
เออ ไปไปอิหยังก่อค่อยได้ไปนอนอยู่บ้านผู้อื่น
ไปเที่ยวสงกรานต์นี่ล่ะ ไปเที่ยว
อืม
ไปเที่ยวบ้านลูกเขย
อืม
ก็เลยไปนอนบ้านพ่อแม่เพิ่น
จ้า
ก็เลยไปฝันซั้นเดะ
อืม
เพิ่นว่าเขาว่าเลขออกแล้ว
ฝันว่าจังไดล่ะ อืม
ในฝันก็จำได้เลขตัวนี้ล่ะ
เขาได้เห็นคนว่าเลขออกแล้วบ่ฮึได้ยินแต่เสียง
เออ ได้ยินแต่เสียงคนก็หลายอยู่
อืม
คนเขาพากันซื้อนะ
อืมจักแม่นคนใดเป็นคนเว้า
แม่น แต่ผู้ใดเป็นคนเว้า ก็เลยจำเอา
อืม
รู้เมื่อขึ้น อ้าว ฝันตั่วนี้
จ้ะ
เสียงคนร้องว่าเลขออกแล้วจั่งซี้บ่
เลขออกแล้วเลขออกแล้วเพิ่นว่า
อืม สามตัวตรง
สามตัว
จำได้ขึ้นใจเลย
เข้าใจแต่ว่าเป็นเลขตัวเก่า
เอ้า
อืม
มันเป็นเลขตัวเก่านี่ล่ะ
แนวมันนี่ติ
นั่นนั่นติ
ตัวเก่างวดใด เต่าเก่างวดผ่านมาบ่
งวดผ่านมาแต่มันสลับกัน
สลับตำแหน่งบ่
อืม
สลับตำแหน่ง
จ้ะ
เนี่ย
ไก่
ไก่ อ๋อ อันนี้คนอันนั้นไก่
มันสลับตำแหน่งกันน่ะ
จ้ะ
ก็มัน
อ้อ บัดนี้ ถ้าว่าเลขตัวเก่าเนาะ คุณ คุณยายนี่ มักบ่
มัก
มักคือเก่า
มักคือเก่ามันสลับ
เพราะว่าฝันเดะติ
เออ
อืม
ก็จดไว้นี่ว่าสิไปหาซื้ออยู่นี่
ก็บ่แน่เดะล่ะ คนว่าเลขตัวเก่าตัวเก่านี่หลาย
อืม
หลายอาจารย์หลาย
แต่มันสลับตำแหน่งกันน่ะเดะ
อืม
สลับหลักกันน่ะ
อา
ฝันสั้นสั้นส่ำนี้บ่จ้ะ
ส่ำนี้เดะ
บ่ยาว
ฝันว่าเขาว่าเลขออกตอนสิแจ้งนะ
อ๋อ
อืม
นอนคนก็หลายหลายจักเขาเฮ็ดหยังกัน
จ้ะ
เขาก็แบบมาซื้อเลขมาหยังอะแซวซ่าเขาเลยว่าเลขออกแล้วดอกตัวนี้ถูกบ่ในฝันยายว่ายายถูก
อ๋อ
อืม
ก็มันยายก็เลยว่าสิอยากอยากซื้อ
ก็เลยมักล่ะติ
มักอยู่
ตัวใดล่ะคุณยายที่เขาเจ้าว่าเลขออกแล้ว
เราบ่ทันได้ซื้อเราเว้าได้อยู่บ่
ฮ้วย
บ่บอก FC
คนสิรู้จักบ่บอกสิรู้จักซะบ่
FC สิรู้
แปดหกเจ็ด
มันสลับ
เออมัน
งวดก่อนมันออกอิหยังจ้ะ
งามบ่ งวดก่อนมันออก
หก
หกเจ็ด
แปด
หก
หกแปดเจ็ด
เจ็ดแปด
หก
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 แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
บ่แม่นหกเจ็ดแปดแม่นติงวดก่อน
แปดเจ็ดแปดอยู่หลักร้อย
หกแปดเจ็ด
เอ๊ย แปดอยู่หลักสิบ
เออ
หกแปดเจ็ด งวดก่อนมันออกแล้วงวดนี้ฝันว่าจั่งใด ฝันว่าเลขออก
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด สลับตำแหน่งกัน
สลับตำแหน่ง
สลับอีหลี
สลับอีหลี
อืม แปดหกเจ็ด หรือจะเป็นแปดเก้าเจ็ดก็ได้เดะ
แม่น
เลขเก้ากับเลขหกเนาะ
เออเราก็เขียนเอาตั่วเนาะเราก็ขึ้นเอาตั่วเนาะ
อืม ก็สิมักนี่ติในฝันก็ว่ายายถูกจั่งซี้บ่
<laughs> ยายยายก็ว่ายายถูกนี่ล่ะ
อืมเอาแมว
อืม
เขาว่า อั่น เลขออกแล้วก็เลย
เออเลขออกแล้วเลขออกแล้ว ออกหยังวะออกแปดหกเจ็ดว่ะโอ้ยยายก็ถูกยายเลยว่าซี้
อา
อืม
อืม
ก็เลยรู้เมื่อเลย ก็เลยจำเอา
จ้ะ ค่ะ
ฝันตัวเดียวส่ำนี้ล่ะ
อืม
อืม ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโล
จ้ะ
ปกติเคยฝันแม่นบ่คะคุณยาย
เคยฝันแม่นอยู่เดะ
อืม
ยายน่ะ ถ้าได้ฝันนะแต่ก่อน
อืม ถ้าได้ฝัน
แต่นี่มันโดนโดนฝันน่ะก็มัน อันนี้ไปบ้านเขาบ่แม่นบ้านเรา
อืม จ้ะ
ไปบ้านเขาก็เลยไปฝันนั่นเดะ
ไปฝันอยู่ภูมิ แสดงว่าภูมิเพิ่นนั่น อยากให้ยายอยู่เดะนี่เนาะ
แม่นอยู่
อืม
ก็ว่าซั้นล่ะ ก็บ่ได้ขอได้หยังเพิ่นเดะเพิ่นไปวันที่เท่าใดหนิไปวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสอง
ฝันคืนวันที่สิบสองว่าติว่าก็ต้องไปสิบเอ็ด
ฝันคืนที่สิบสองสิ สิเข้าสิบสาม
อืม
ตอนเช้า
มันค่อนสิแจ้ง
แม่น
จำได้ขึ้นใจเลย
จำได้ขึ้นใจเลยเอามาจำหาลอตเตอรี่ก็บ่พ้อบาดนี้
อา บ่มีเลย
บ่มี
ที่แรก อั่น ยายเลาบ่อยากบอกเดะ
กาแดง
เอ้า เราบ่ทันซื้อบอกได้อยู่บ่ว่าซั้น
ปากกาแดง
คือเป็นเคล็ดลับบ่รึจั่งใด
แม่น เขาว่าซื้อก่อนจั่งค่อยบอกว่าซั้น
จั่งค่อยบอกหมู่
แต่ว่ายายก็จดไว้อยู่
อือๆ
ลูกเขยว่า โอ๊ยบ่มีหม้องซื้อว่าซั้น
เว้าสู่หมู่ฟังบ่
บ่
ทันได้สอนสู่คนฟังไป
บ่ทันสอนบ่ทันบอกไผ
ครั้งแรก
พรม ครั้งแรกที่กินข้าว
ที่ อืมๆๆๆ
กินข้าวแล้วก็เลยมาบอกลูกเขยว่าเอามาจดให้แหน่จดเลขตัวใดล่ะเขาว่า นี่ล่ะฝันมาแต่บ้านมึงแต่โดนแล้วล่ะ
เออ
เลยบ่บอกผู้ใดฟังดอก
ป๊าด687หรือว่า697ก็ได้เด้อน้องเบล
แปดหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดบ่ใส่เอาปากกาน้ำเงินมา
อืม
หกมันหน่วยละสิบ
นี่ล่ะ ตัวเป็นตัวกันไว้897น่ะ เพราะว่า67มันตัวเก่าโพด867น่ะ
อืม
เราก็เลยหมุนแต่เลข6ให้เป็นเลข9ซะ
เออเออเออ
อันนี้ก็กันไว้ซื่อดอก
เพราะว่าอันนั้นเนาะ
อืม
หกกับเก้าก็อันเดียวกัน
จ้ะ
บ่ทันได้ซื้ออยู่ติคุณยาย
บ่ทันได้ซื้อติ
ยังบ่มีหม้องซื้อเดะ
ฮ้วยบอกได้บ่อยู่บ่ล่ะบ่ทันซื้อว่าติ
ยายมาอยู่บ้านเพิ่นจะไปซื้อไสก็ถามกันอยู่นี่
อืม
จักสิไปซื้อไส
ลอตเตอรี่น่าสิยังมีอยู่ไหมบ้านแดง
อันนี้นะ
จัก
แต่ยายหาทางพู้นบ่มีเดะทางอุดรพู้นน่ะ
อืม
โอ้ทางอัน
มัน
อำนาจพู้นน่ะบ่มี
มันก็ใกล้มื้อจ้อมื้อแล้วเนาะ
เออ
คันแม่นเล่นนี่เล่นหลายบ่จ้ะ มักซื้อหลายปานใด
ว่าสิซื้อจักร้อยคูณร้อยแล้วเขาขัดอยู่นี่
เอ้า
อืม
แล้วกระเทินฝัน
อ๋อไผขัด
ลูกเขยนี่
ขัด
ลูกเคย
ขัดว่า ขัดว่าจั่งใด
ขัดว่าจั่งใด
โอ๊ยแต่ละ50บาทก็พอแล้วเพิ่นว่า
อย่าไปซื้อหลายหลายติ
ก็ยายเป็นคนน่ะฝันแล้วก็สิมักซื้อหลายน่ะยายบ่เคยฝันเนาะ
อืม ค่ะ
ว่าสิซื้อจักร้อยหนึ่ง
นานๆทีกว่าจะฝัน
แม่น
อ้อซากมาฝันก็ให้ใส่ซะร้อยคูณร้อยซะเนาะ
นั่นแหละ
สิมาให้เอา50คูณ50มันก็แหยเนาะ
แหน่นั่นแหล้ว
เบิ่งดูคุณยายแม่นบ่นี่จ้ะ
อ้อ เอา เบิ่งดู
แม่นอยู่
ป๊าดจบปานห่านบาดนี้
มันก็งามอยู่เดะเนาะเว้าถึงเรื่องก็ได้
แม่น
คันสิซื้อขึ้นก็ซื้อ8 9 7ตั่วเนาะหันหัว
เท่านั้นแหล้ว
ส่ำนี้ตั่ว
หมุนแต่เลขหกเลขเก้านี่แหล้วแปดหกแปดเจ็ดหกเจ็ดหรือว่าเราบ่อยากลงทุนหลายเราก็เอาแต่แปดหกเจ็ดกันแปดเก้าเจ็ดไว้จักหน่อยก็ได้
เออ มันสิบ่อั้นล่ะบ่นี่
บ่อั้นดอกตัวนี้
บ่อั้นดอกคุณยายเอาจับตัวเลขโซ่ให้
อ๋อ
FC เพิ่นเบิ่งนำแหน่
อืมเอาลองเบิ่ง
อืม เอาลองเบิ่งเนาะ
คุณยายเลารู้อยู่ดอกเลาเบิ่งคลิปดีอยู่ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่
อ้าวเช้าวันหวยออก
ร้อยคูณร้อย
อืม
จะไปซื้อไสล่ะบัดนี้
ว่า ว่าซั้นล่ะสิว่าร้อยนั่นล่ะ
ลูกเขยก็เอา50ซะติ
ห้าสิบว่ะ
อือฮึ
ว้ายอย่าไปใส่ฮอดร้อยล่ะติ
เลขตัวเดียวหนึ่งเนาะจักสิไปซื้อหยังน้อยแท้
แม่น
ถูกบ่ถูกก็จากทุ่มเบิ่งแหละลองเบิ่ง
อืม
ร้อยคูณร้อยก็ถือว่าหลายแล้วเด้อค่ะ เพิ่นก็เล่นส่ำนี้ล่ะ
พอดี
อืม
พอดีกำลังงาม
อืม
กำลังงาม
อืม
ข้อยก็บ่เคยซื้อเกินนี้ดอกย่านหลายก็ร้อยมัน
จ้ะ เสียงอิหยังกับอิหยัง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
อืม แปดหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดตัดเลนก็มีแปดหกแปดเจ็ดหกเจ็ดเท่านี้เนาะ
แม่น
คุณยาย เอาถ้าตัดออกมาถ้าเลนสองตัวคุณยายมักตัวใดที่สุด มักตัวใดใดหลายนี่
มักหกเจ็ดแหละอันหางมันเนาะ
บ่
ยายเป็นคนฝันจั่งใดก็สิจั่งซั้นแต่มันก็มีขึ้นมีลงอยู่นั่นล่ะเนาะ
จ้า มักหกเจ็ดเนาะวงกลมหกเจ็ดน้องเมล
จ้ะ
อืมเดี๋ยววงละฟังเอา
อืม เอาหกเจ็ด
FC ฟังเอาเพราะว่ามันท้ายท้ายมันเพิ่นก็ต้องมั่นใจท้ายมันอยู่แล้ว
เฮ็ดแอนแอนจังสิจ้ะ
เออ
แปดหกเจ็ดท้ายสองตัว
อืมอืม เนี่ย แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่าทั้งหมดเลยเนาะทั้งสามตัว
แม่นอยู่ แต่มันสลับ
สลับกันซื่อๆ
รับตำแหน่งกัน
ก็ปานว่าอันสามหกหั้นล่ะเนาะ
อืม คือบ่ฝันแต่งวดก่อนซะนี่เนาะ
จั่งว่า
อืม
เนาะ
มาฝันหยังงวดนี้
งวดนี้มันก็ออกคือเก่าล่ะว่า
จัก
มันสิออกตัวนี้ล่ะ
ลองเบิ่ง
อย่ามาตัวเถอะเนาะ
แม่น
อืมผีภูมิเพิ่นให้อย่าตัวลูกตัวหลาน
ไปบ้านอื่นเนาะ เพิ่นสิไปตั๋วอยู่บ่ เราไปตั้งไกลแหม
แม่น
เราบ่ได้ฝันอยู่นี่
จ้ะเอาลงซะค่ะ
อยู่นี่ขอจนยังบ่ได้
อ่ามาอยู่นี่
บ่ฝัน
บ่ฝันเลยบ่
บ่
คือแม่นเมื่อยโพดนอนบ่หลับบ่นอนหลับบ่เมื่อคืน
หลับ
หลับดี
ลงมาก็ไข้มาเนาะ ไข้มาในทางก็เลยหลับ
เออ จ้ะ
แต่มันก็งามอยู่นี่
งามอยู่งามอยู่
แปดหกเจ็ด
งามอยู่
คุณยายน้องอาชินะคะ มานอน ไปนอนบ้านลูกสะใภ้ไปเที่ยว
ลูกเขยลูกเขย
เออ ลูกเคยบ่
ลูกเคย
เออไปนอนบ้านลูกเขย
อืมลูกเคย วันนี้ก็เลยไปฝันคอนสิแจ้งแล้ว
แม่น
มีคนบอกว่าเลขสิออก เลขออกแล้วแปดหกเจ็ดวางเสีย
เออ
อืม แต่ว่าผู้เว้านั่นอยากเป็นผู้ใดมีแต่เสียงแต่ว่าเห็นคนหลายอยู่
แม่น คนหลาย
อืมเอาจังไดก็ให้มันหมานเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะได้เงินใส่สงกรานต์ก็ผ่านมาแล้วล่ะ
แม่น
บาทนี้เอาเงินลงหน้าบาทนี้
เออ
อ่า ลงให้ลงหน้าทอดแล้วบาทนี้เนาะ
แม่น
เอาขอบคุณคุณยายหลาย ๆ ค่ะ คุณยาย
จ้า
ให้มันมา
ขอบคุณค
ขอบคุณหลายหลา
ขอบคุณค่
่ะ
ยจ้า
ะ